สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ สมองจะได้ปลอดโปร่ง เสียงแอ๊กแอ๊กแต่เช้ามีการเถียงด้วย เถียงพ่อ ก่อนจะไปโรงเรียนต้องอาบน้ำนะคะ
เอา
และก็มาซ้อมดนตรีแล้วก็เล่นฮูลาฮุปก่อนจะเข้าโรงเรียน เรียกความทรงจำนะคะ จะได้ไม่ลืม ถ้าว่านานๆนี่ไม่ได้ทำน้องก็คงจะลืมที่ว่าที่เคยสอนมานะคะ ตูดใครเอ่ย โชว์9 นิ้วอีก พุงกลางแต่เช้านะคะพุงกลาง
ถอยมา
สงสัยอะไรเนาะชู ระวังหัวระวังหัว
ถอยถอยถอย
หัวโตด้วย
ถอยมา
อากาศตอนเช้าก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่ว่าดู
ครับผม
ฝนฟ้าอากาศวันนี้เหมือนฝนว่าจะตกนะคะวันนี้ เสียงฟ้าร้อง
มา
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่ง ขนมมาให้น้องแล้วก็แปรงขัดตัว
ครับผม
แล้วก็ผ้าห่มนะคะ ขอให้ท่าน มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานนะคะ เอาถุงขนมที่แบ่งแล้วนะ น้องเปีย
นี่ครับผม
นี่นะคะ
ถอย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งขนมมาให้น้องนะคะ แล้วก็แปรงแล้วก็ผ้าห่ม และนี่ก็จะแบ่งให้น้อง
นี่ให้ อุ้มบุญครับ
อุ้มบุญนะคะ แต่ว่าน้องทองเพชรนี่ก็ได้เอาไปให้แล้วนะคะ
ครับ
เหลือแต่อุ้มบุญค่ะ ยังไม่ได้เอาไปให้ค่ะนี่
เฮ้ย กลับกันแล้ว
แล้วก็ที่เหลือก็น้องบุญชูก็ได้กินไปแล้ว เสียงใสแต่เช้า ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับคุณแม่
ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ที่ไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะครับ
และก็ทุกท่านนะคะที่เคยส่งคะแนนมาให้น้องนะคะ
เล่นบุญหูให้แม่ดูหน่อย ลืมหรือยังบุญชู บุญไป บุญบุญ เออ บุญดิ บุญไปเออ บุญบุญ
เยอะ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 
บุญไป บุญบุญ
สายตายังแอบมองอีก
บุญดิเออ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
บุญไป บุญบุญ
ทำได้นะคะ น้องชูทำได้ก็ต้องให้รางวัลนะคะนี่
บุญไป
วันก็จะเป็นกล้วยหรือว่าขนมนะคะ
บุญไป
นี่ค่ะ
บุญบุญเออ
ที่ส่งมาให้ตลอดนะคะ ทั้งขนมทั้งผ้าห่ม แล้วก็รวมถึงแม่แม่ FC ที่ส่งคะแนนมาให้น้องนะคะ
ขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคะ ไม่ สำคัญ แต่ว่า คะแนนนะคะ
บุญไป บุญดิเออ
ขอบคุณค่ะ
บุญบุญ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เลี้ยงกันแล้ว
สายตา เสียง ขอกิน
กินเรื่องใหญ่ครับผม หมุนไป หมุนเลยหมุนหมุน หมุนไป หมุนดิ
แล้วก็
หมุนหมุน
10 โมงก็จะเข้าซุ้มเขียวนะคะ10 โมง
หมุนหมุน
ไปกินผลไม้ที่ซุ้มเขียวครับ
เดินสายกินอีกแล้วครับผม
อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ หมุน หมุนดิ ครับผม หมุนหมุน หมุนดิ
ทำได้นาน
หมุนหมุน เอ๊ะหมุนไป หมุน
สายตามองไปหาของกิน
หมุนหมุน
ขนมอยู่นี่ชู
หมุนหมุน
ทั้งขนมทั้งกล้วยนะคะ
หมุนหมุนเอ๊ะ
เก่งจังเลยลูก
หมุนหมุน
เก่ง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 เอ้ยเก่งมากๆเลย
อ้าว นี่ ไป หมุนหมุน หมุนไป หมุนดิ หมุนไป
วันนี้ก็จะไปช่วยพ่อมหาขายผลไม้นะคะสมทบทุนสร้างโรงช้างของพ่อมหาอีกแล้วก็น้องทองเพชรต่อนะคะ
หมุนหมุน หมุนไป
ยื้อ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 
หมุนดิ เออ หมุนไปเอานอนแล้วครับ หมุนไป เออ หมุนดิ หมุน
ไม่ได้นอนเพราะว่าชูเอ้ยเมื่อคืน
หมุนไป
แต่เวลาให้ฝึก
เออ
ชูก็ชอบหานอนนะคะ
หมุน
เมื่อคืนสงสัยแอบหนีเที่ยวเมื่อคืนไม่ได้นอนสงสัยหาวนอน
หมุนดิ
ตื่นมาหาวนอน
หมุนไป หมุน หมุนดิเออ เออดิ หมุนหมุน หมุนดิ หมุนไป หมุนหมุนเออ
เออ
หมุนไป เสียงด้วย
ดังมากค่ะเหมือนท่อประปาแตกเลยเนาะ
หมุนไป หมุนงามหมุน
เก่งเก่งเก่งค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
สุดยอดนะครับผม
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะหนึ่งไลค์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเราค่ะ
อ้าว ครับกันแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จำจำจำ